สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้ดูหนังอยู่หรือเปล่าเอ่ย
ไม่ได้ดูจ้า
<laughs> เออไม่ได้ดูแต่เห็นเห็นวันนี้ส่งภาพมาให้อาร์มหลังบ้านน่ะไปไปตอนนั้นไปเที่ยวที่ไหนมาเนี่ยวันนี้อยู่ไหนฮะ
อืม มา ทำมาอยู่กับอ่ากระบี่ค่ะอ่าวนางมาทำธุระ
อ๋อเหรอเออแต่ภาพภาพดูแบบมันดูแปลกๆอะเนาะ
ค่ะ
<laughs> ภาพที่พักมันก็จะดูแปลกๆนิดหนึ่งอะนะเออ
ทุกคนที่ว่านอนอยู่วัด ซึ่ง
จริงเหรอ
หลายๆคนน่ะ ดูใน TikTok เขาบอกว่าโรงแรมเนี้ยขับรถผ่านอ่ะ ทุกคนคือแบบจองไว้แต่ผ่านหมดเลยนึกว่าเป็นวัดนึกว่าแบบปักหมุดผิดจริงๆมันคือโรงแรม
โอ้ยเขาเขาทำทรงได้แบบอือหือ
เหมือนวัด เหมือนวัดแล้วก็เหมือนโรงเรียนพระปริยัติธรรมอ่ะ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นตึกเป็นชั้นชั้นชั้นโอ้โห
เออเออเออ
ใช
เออ่ อ่ะโอเควันนี้มาพร้อมกับเรื่องราวเอ่อที่มีชื่อว่าไปอย่างได้อย่าง
ใช่ค่ะ
ครับเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ก็ ย้อนไปประมาณหกปีที่แล้วนะคะ
อืมครับ
เอ่อพี่สนิทกับ น้องคนหนึ่ง เขามีสามีอยู่ อยู่ที่แม่ฮ่องสอนอยู่ที่อำเภออำเภอหนึ่งแล้วกันพี่ไม่ไม่ระบุนะถ้าระบุนี่คือรู้เลย
ครับ
อ่าน้องเขาเล่าให้ฟังว่าพี่ เนี่ยมันมีเด็กนักเรียนอะ เด็กมสามอะน้อยใจแม่เขาอยู่บ้านเยื้องกับหนูอะเขาผูกคอตาย
อืมอืม
เนี่ยเพิ่งจะเอาศพออกมาเนี่ยทั้งชุดนักเรียนเลยแล้วก็คราวเนี้ย ก็คือเหมือนกับว่าประมาณสักทุ่มกว่าเนี่ย ทุกบ้านในซอยนั้นน่ะก็คือจะปิดบ้านเงียบเลย
อ่า
เพราะว่าจะได้ยินเสียงคนนี้ร้องไห้เหมือนทุกครั้งที่ตอนอยู่อะเขาจะชอบโดนแม่ตี
ครับ
แล้วก็จะร้องไห้ใช่เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ถามว่าบ้านหลังเนี้ยพ่อแม่ยังเด็กยังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะแต่พ่อแม่ไม่ได้ยินเสียง
อืม
แล้วพอดึกๆหน่อยอ่ะจะเห็นน้องอ่ะ ใส่ชุดนักเรียนผูกคอซองเดินไปเดินมาในซอยเดินถือกระเป๋านักเรียนหรือช่วงเช้ามืดเนี่ยจะเห็นน้องอ่ะเดินถือกระเป๋านักเรียน
ครับ
เหมือนกับว่าทุกวันที่น้องเคยไปโรงเรียนนะคะ น้องคนนี้ก็บอกว่า พี่หนูกลัวเนี่ยจะทำยังไงดีมาดูให้หน่อยสิเนี่ยลูกหนูก็ยังเล็กกลัวมากแล้วหมาก็หอนแบบหอนทุกคืนหอนจนชาวบ้านกลัวกันไปหมดแล้ว
อืม
เราก็เลยโอเคเดี๋ยวพอดีพี่มีธุระแม่ฮ่องสอนไปทางนู้นพอดีพี่ก็ต้องผ่านอำเภอของแกเดี๋ยวพี่แวะไปหา ก็พูดกับน้องอย่างนี้
ครับ
คราวนี้น้องก็บอกว่าพี่รู้จักโรงพักใช่ไหมบอกเออก็ใช่ก็ไปนั่งกินข้าวบ่อยเนี่ยพี่เลี้ยวเข้าซอยโรงพักตรงมาเลยนะ แล้วก็คือพอตามโค้งโค้งโค้งมาก็จะทะลุซอยบ้านหนูเนี่ยตรงข้ามร้านส้มตำก็ก็ไปคุยกับน้องก็เอาของไปให้น้องพกติดตัวสารพัดนะในการกันทั้งยันทั้งอะไรสารพัดเนาะ
อืม
ก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่มาช่วยตรงเนี้ยอ่ะพี่ทำให้นะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าจะให้วิญญาณของเด็กอ่ะสงบเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่า พ่อแม่เด็กไม่ยอมทางเดียวคือต้องรื้อตรงบานประตูหน้าต่างที่น้องเขาผูกคอตายรื้อไปถวายวัดหรือเผาเลยแต่พ่อแม่เด็กอะไม่ยอมพี่ก็คือช่วยเราได้แค่นี้นะ
อืม
ก็มันก็นั่งกินข้าวกับพี่นั่งคุยกันอะไรแล้วมันก็บอกว่าพี่เห็นมาพอพี่มาหลังมาข้างๆโรงพักอะตรงหัวโค้งพอดีพี่สังเกตเนี่ยจะมีอยู่รีสอร์ทหนึ่งเนี่ย เนี่ยรีสอร์ทนั้นน่ะโหยดุมากเลยนะ
อืม
น้องก็จะมาเล่าเรื่องผีที่รีสอร์ทนี้ให้ฟัง
อือ ๆ
นะคะ ก็เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าพี่ผู้หญิงคนนี้มาทำรีสอร์ทเขาอยู่ซอยข้างโรงพักพอดีแต่ช่วงประตูรีสอร์ทเนี่ยนึกออกมามันเป็นตัวยูของโรงพักโรงพักอยู่ตรงกลางแล้วก็คือถนนเนี่ยเป็นตัวยูโค้ง
อืม
ตรงรีสอร์ทเนี่ยประตูอะอยู่ตรงตัวยูหลังโรงพักพอดี
อือฮึ
นะคะน้องบอกว่าพี่เขาอะมาทำมาทำรีสอร์ทที่เนี่ยมีผัวฝรั่งแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีคนทักว่าที่เนี่ยมันอาถรรพ์และมีคนตายบ่อย
ครับ
ก็เคยมีพ่อแม่ลูกตายนะคะหลังจากนั้นก็มีฝรั่งมาทำธุรกิจก็เป็นลมตายแล้วก็เมียฝรั่งก็ตาย
อา
จนพี่คนเนี้ยมาซื้อรีสอร์ทเนี้ยก็มาอยู่กับสามีสามีก็เป็นลมตายนะคะ
ครับ
ทำให้เหลือพี่เขาคนเดียวคราวนี้ก็พนักงานก็เข้าเข้าออกออกอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าจะเจออะไรแปลกๆเช่นเห็นเด็กมาปีนอยู่บนกิ่งมะม่วงนั่งขยมบ้าง
อา
แล้วก็ไปนั่งโลเอ่อนั่งโลชิงช้าบ้างเพราะมันจะมีชิงช้าผูกไว้ให้แบบว่าลูกค้าน่ะนั่ง
อาครับ
แล้วก็แขกหลายคนก็บอกว่าเจอนู่นนี่นั่นเขาก็เล่ากันอะไรกันนะคะคราวนี้ก็น้องบอกว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยหลังจากสามีพี่เขาตายได้ประมาณปีกว่าเนี่ย
อา
ญาติอะญาติของพี่เจ้าของรีสอร์ทอะที่อยู่กรุงเทพอะค่ะติดต่อว่าเนี่ยให้ไปดูพี่เขาหน่อยติดต่อไม่ได้เลยโทรศัพท์มาไม่มีใครรับเป็นเดือนๆจนแบบว่าเหมือนแบตโทรศัพท์หมดไปเลย
ครับ อืม
โทรมาหาคนที่อยู่ที่อำเภอนั้นน่ะว่าให้ไปดูหน่อยเขาก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวถ้าว่างไปดูให้จนวันหนึ่งเขาก็มาดูเขาก็มาเรียกนะเขาก็ถามว่าถามคนแถวบ้านว่าเนี่ยเห็นเจ้าของตรงนี้ไหมไปไหนเขาก็บอกว่าเห็นนะเห็นเจ้าของนะทุกวันเลยนะมาเดินรดน้ำต้นไม้แล้วก็มีลูกค้าเข้าพักทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ลูกค้าน่ะแปลกมากเลยมาเข้าพักแล้วประมาณตีสามตีสี่อะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเกือบทุกคนเลยเพราะว่า
อา
เขาจะนิยมเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่กันที่นี่พวกฝรั่งต่างชาติอ่ะก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมแขกที่เนี่ยตีสามตีสี่มันเป็นเวลาที่ต่างชาติมานอนอ่ะมันถึงได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกันหมดเลยแล้วพออีกวันนึงก็จะมีแขกชุดใหม่เข้ามาบางทีขับรถเข้ามาเป็นคนไทยก็จะออกไปช่วงรุ่งเช้าเหมือนกันหมดเขาก็ไม่ได้เขาก็สงสัยแต่เขาก็แบบความที่ว่าเจ้าของรีสอร์ทอะไม่ค่อยคุยกับใครก็ไม่มีใครกล้าถาม
ครับอืม อือๆ อือๆ
เขาเอาเขาอยู่ทุกวันแล้วทำไมญาติโทรมาจากกรุงเทพอะไม่มีใครรับสายโทรทั้งวันจนเหมือนโทรศัพท์แบตหมดไปเองบอกไม่รู้สิ
อืม
อ่ะเพื่อนเขาก็เลยเข้าไปดูในรีสอร์ทปรากฏว่าสิ่งที่เจอเนี่ยคือตกใจมากคือพี่เจ้าของรีสอร์ทน่ะเสียชีวิตไปนานแล้วเสียไปชนิดที่ว่าร่างเขาอะเหมือนกับลักษณะคือเขานอนพาดระหว่างประตูห้องน้ำอยู่อะค่ะน้องอาร์ม
อา ครับ
แล้วคือแห้งคือตัวเนี่ยแห้งติดกับแห้งติดกับไอ้เนี้ยเลยนะกับพื้นเลยอะ
อา โอ้โฮ
สร้อยข้อมือทองคำที่เขาใส่อะก็คือติดกับน้ำเหลืองติดกับพื้นน่ะ
อืม ครับ
แล้วกู้ภัยมาเก็บอะจะต้องเอาพลั่วค่ะมาแซะเอาร่างออกอะค่ะจากพื้นแล้วห่อออกไปอะ
เออ ๆ
เออคราวนี้เขาก็เขาก็กลัวแล้วว่าเอาแล้วที่เห็นทุกวันอะคือใครอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ
เออไอ้ใครอะเขาเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเออที่อยู่อะที่แบบมายืนรดน้ำมาอะไรแบบเนี้ยจนมาทำเช็คอินมาอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมเขาเห็นกันทุกคนก็เริ่มกลัวแล้วแล้วแล้วทุกคนก็พูดถึงความอาถรรพ์ที่เนี่ยมันตายเยอะแล้วคราวนี้พอพอน้องเขาเล่าเรื่องนี้ให้จบพี่อ่ะไปแม่ฮ่องสอนกับเพื่อนอ่าเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งคือไอ้ปราง
เออ เออ เออนั่นสิ อือ ๆ ๆ ครับ
แล้วก็ไปกับคนที่เป็นผู้ช่วย
อืม
ผู้ช่วยเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้ชายนะมีอายุอายุประมาณสักสี่สิบปลายๆแต่เราจะเรียกเขาว่าลุง
ครับ
นะคะเราจะเรียกเขาว่าลุงเขาชอบทำตัวแก่คือเขาเป็นคนที่ปากเสียใช้คำนี้เลยเป็นคนที่ปากเสีย
อืม ๆอือ ๆ ครับ
หัวดื้อและรั้นและพูดไม่คิด
อืม
เขาอยากไปดูแล้วเราไปที่นั่นอ่ะเราเช่ารถจากเชียงใหม่แล้วนั่งเครื่องไปลงอ่ะแล้วเราเช่ารถจากเชียงใหม่ขับขึ้นไปกัน
อืม
เขาเป็นคนขับรถแล้วก็บอกจะไปดูทำไมปล่อยให้เขาอยู่ตามหน้าที่เออไม่เห็นไปไหนเลยอยากไปดูเฉยๆมันดันขับรถออกมาเส้นนั้นซึ่งซึ่งพี่ก็โมโหพี่กะจะขับเองละแต่มันไม่ยอมให้ขับมันก็ขับย้อนออกมาเพื่อที่จะมาตรงบ้านนั้นพอถึงตรงบ้านนั้นน่ะมันไปกดแตรปิ้นปิ้นปิ้นสามที
อืม
แล้วก็ลงไปดูบอกว่ายังไม่เห็นมีอะไรเลยร่มรื่นน่าอยู่จะตายผีเผลอไม่มีหรอกไปพูดอย่างเงี้ยคือไปพูดตรงหน้าประตูรั้วแล้วชาวบ้านก็ออกมาดูแล้วบอกว่าไอ้หนุ่มอย่าพูดแบบนี้นะปากไม่ดีเนี่ยเขาเจอกันโอ้ยผมก็แค่มาดูเห็นว่าบ้านมันร่มรื่น
อืม อือ ๆ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยมันไปพูดแบบนี้แต่ระหว่างที่มันพูดอะไอ้น้องที่ชื่อปรางสะกิด
อา
พี่พลอยพี่พลอยอยู่ในบ้านเนี่ยหนูเห็นเด็กนั่งอยู่บนต้นมะม่วงพอเราสองคนมองขึ้นไปอ่ะเห็นเป็นขาเด็กห้อยลงมาจริงๆโหหลับตากันปีเวลานั้นเพิ่งจะประมาณหกโมงเย็นเองนะแต่ความที่เป็นหน้าหนาวอ่ะมันก็แบบมืดไวอ่ะ
อา โอ้ ครับ
ก็รีบรีบเรียกไอ้ไอ้ตาลุงอย่าขึ้นรถบอกไปกลับเข้าที่พักเดี๋ยวนี้เลยนะปากไม่ดีนู่นนั่นก็กลับขึ้นที่พักแล้วก็คราวนี้ปรากฏว่าน้องมันก็กลัวก็มาขอนอนกันด้วยสามคนในห้องคือนอนรวมหมดเลย
อืม
ก็ถามว่าลุงไม่กลัวผีแล้วมานอนทำไมมันบอกว่ามันรู้สึกวังเวงไงไม่รู้บอกปากไม่ดีนะเนี่ยก็เลยมานอนเบียดกันอยู่ในห้องคราวนี้ก็
อือๆ
เอ่อ ตกดึกคืนนั้นน่ะ มันมีเสียงอะเดิน เดินอยู่หน้าห้องพัก
ครับ
เดินอยู่หน้าห้องพักที่พี่นอน คือลักษณะที่พี่บ้านนอนมันเป็นบ้านเรือนไม้ เป็นเสียงเดินแล้วก็เป็นเสียงผู้หญิงนั่งร้องไห้ ไอ้ปางสะกิดนะ
อา
พี่พี่ได้ยินไหมบอก
เออ
แล้วก็จุจุจุแล้วว่า
ๆ ครับ
แล้วพยายามข่มตาหลับ พอตอนเช้า แล้วก็ขึ้นไปทำธุระต่อที่ตัวเมืองไปหาพระอาจารย์ไปแบบเนี้ย ไปคุยธุระเสร็จก็เล่าให้พระอาจารย์ฟังท่านก็เลยบอกว่าเขาตายทรมานแล้วทำไมโยมไปพูดแบบนี้
อาๆ
พระอาจารย์ก็ตำหนิ คราวนี้ก็เราก็ขับกลับมา เราก็ลืมเรื่องเนี้ยไปเลย ก็ขับรถตีรถลงเชียงใหม่
อืม
เพื่อที่จะกลับกรุงเทพนะคะ นั้นเมื่อหกปีกว่าๆที่แล้วเนี่ย การบินไทยอ่ะ มันก็คือบินจากกรุงเทพเชียงใหม่ลำใหญ่นะ
อือ ๆ
ที่นั่งจะเป็นสามสี่สาม พี่อะนั่งนั่งที่นั่งตรงกลางช่วง เอ่อ ตรงกลางทางเดินอ่ะ แถวที่มันมีสี่แถวอ่ะ
ครับ
แล้วก็จะนั่งอยู่แถวหน้าสุด เพราะความที่ชอบยืดขา
อือ ๆ
เออ ซ้ายขวาแอร์ก็เข็นเทรเสิร์ฟอาหาร
ครับ
คราวนี้พี่ก็นั่งกันสามคนเรียง แล้วก็ที่นั่งข้างๆไอ้ปางมันว่าง
อา
อ่า พอแอร์มาเสิร์ฟอาหารน่ะ เขาก็จะต้องเอาไอ้ถาดอะออกมาจากไอ้พนัก เอ่อ ที่เขาเรียกว่าพนักพิงอะ
อาๆ
ถ้าเป็นแถวหน้าเนาะจะต้องดึงถาดออกมาเพื่อที่จะวางอาหาร เขาไปดึงถาดข้างๆไอ้ปางแล้วก็วางอาหาร แล้วก็มาเสิร์ฟให้เราสามคน พวกเราก็มองหน้ากัน
อืม
เราก็พูดว่า เออ สงสัยพี่เขาแถมให้กินว่ะ เออก็พูดกันแบบนี้
อืมๆครับ
สงสัยแถมให้พวกเรากินไอ้ปาง เออ ก็เราก็ไม่คิดอะไร ไอ้ปางก็กินกินกินไปเรื่อย พอสักพักพอแอร์เสิร์ฟอาหารเสร็จ ไอ้ปางก็กะว่าจะมากินไอ้ถาดที่เขาวางข้างๆ
อา
แอร์ก็เลยถามว่า อ้าว ผู้โดยสารคนนี้ยังไม่รับประทานอาหารอีกเหรอคะ
อา
พวกเราก็เลยมองหน้ากันว่าคนไหนคะ ก็เห็นพี่ผู้หญิงอีกคนนั่งตรงนี้ค่ะ ก็เลยเสิร์ฟ
อ้าว
บอกไม่มีนะคะ เรามาสามคน แอร์ก็เลยทำหน้างง แอร์ก็ขอโทษค่ะ
อุ๊ย
ก็เลยรีบเก็บอาหารแล้วก็ไปคุยกันอยู่ตรงหัวเครื่อง
ครับ
คราวนี้ความที่พี่อยากรู้ พี่เดินไปถามตอนไปเข้าห้องน้ำว่า เมื่อกี้น้องเห็นมีผู้หญิงนั่งหรอ แต่งตัวยังไง เขาบอกว่า หนูเห็นผู้หญิงนั่งค่ะคือผมบลอนๆ
อืม
แต่เป็นคนไทยมีอายุแล้วนะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ใส่เสื้อขาว เขายังขอบคุณเลยตอน
อืม
เออ เขาก็ขอบคุณนะ เห็นนั่งหนูก็เลยเสิร์ฟแล้วบอกว่าเรานั่งกันแค่สามคนนะ
อืม
เก้าอี้ที่สี่ซีทตัวเนี้ยไม่มี ไม่มีลูกค้าแน่นอน
ครับ เออ
เขาก็น่าเสียเลย
เออ
เออ เขาก็น่าเสียแล้วก็เริ่มกันแล้ว ก็กลับมาคุยกับไอ้ปางว่าเนี่ยเขาเจอแบบนี้กันนะ คราวนี้เครื่องก็ลงปุ๊บถึงสุวรรณภูมิ
ครับ
แล้วก็ไปเอารถที่ลานจอด ทุกคนขึ้นรถหมด อีตาลุงเป็นคนขับปุ๊บ
อืม
พี่นั่งหน้าสองปุ๊บ ไอ้ปางขึ้นข้างหลังสาม พอไอ้ปางขึ้นเสร็จคนที่สามรถไม่ต้องยวบถูกไหมคะ
อืม
ยวบที่สามคือยวบไอ้ปางนั่ง คราวนี้รถยวบลงไปอีกเหมือนคนที่สี่ขึ้นมา
อืม
ไอ้ปางบอกว่าพี่ทำไมรถมันยวบเหมือนใครนั่งบอกจุจุจุแล้วก็จุอีกก็ขับกลับบ้าน
อืม
พอถึงบ้านอ่ะจริงๆแล้วคืนนั้นอ่ะไอ้ปางมันต้องกลับที่พักมันนะคะพอถึงบ้านรถถอยเสร็จมันก็กะว่าจะเรียกแก๊ปกลับไปเนาะแต่พอจังหวะถอยรถเข้าเก็บกำลังเคลียร์ของเนี่ยหมาที่บ้านพี่อ่ะหอนรับกันระเนระนาดเลยค่ะ
โอ้โฮ
ไอ้ปางบอกว่าไม่โกงไม่กลับมาแล้วหนูนอนด้วยแล้วกันนอนกับลูกเนี่ยแหละนอนกับลูกพี่พลอยเนี่ยแหละไอ้ข้าวตังขอนอนด้วยมันก็ว่าอย่างนี้
อา
ก็เลยให้นอนก็เลยให้น้องนอนที่นี่คราวนี้พอตกดึกคืนนั้นน่ะพี่ฝันถึงพี่เจ้าของรีสอร์ท
อืม
เขาบอกว่าช่วยเขาหน่อยนะเขาทรมานมากเลยช่วยเขาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะให้โชคช่วยเขาทีก็ถามว่าให้ช่วยยังไงคนของเราอะไปกดแตรเรียกเขาเองเขาเลยตามมาช่วยไปนิมนต์พระมาให้ทีมาทำบุญให้หน่อยพี่ทรมานมากเลยเขาก็พูดแบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็โหจะทำไงอ่ะจะกลับไปค่าใช้จ่ายก็เยอะอ่ะแล้วต้องไปกันสามคนเนาะแล้วก็ต้องนั่งเครื่องไป
เออ
ไปลงเชียงใหม่อีกอ่ะเช่ารถอีกค่าเช่ารถวันละพันค่ามัดจำแล้วแม่ฮ่องสอนมันไม่ใช่ใกล้กว่าจะขับขึ้นไปถึงก็หลายชั่วโมงแล้วต้องนอนค้างเขาบอกว่าช่วยพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่อ่ะตอบแทนให้เขาก็ว่าแบบนี้
อา ๆ
ตัดสินใจไปต่อกลับมาพักวันรุ่งขึ้นปะปางเขามาตามมาปางเขาบอกว่าหนูก็ฝันพี่หนูก็ฝันแบบเนี้ยว่ามีผู้หญิงมาขอให้ช่วย
อืม
ส่วนอีลุงต้นเรื่องบอกว่าไงอุปทานไปไปเอง
อืม
นี่ก็เลยด่าว่าถ้าอุปทานไปเองใครจะยอมเสียค่าเดินทางกลับไปเนี่ยไปกลับตั้งกี่หมื่นเนี่ยดูดิ
อา
หมื่นกว่าบาทค่าเช่ารถอีกเนี่ยไม่ใช่บาทสองบาทไหนจะค่าโรงแรมที่พักอีกแล้วฉันจะต้องไปนิมนต์พระก็เลยประสานงานกับน้องที่อยู่แม่ฮ่องสอนว่าเนี่ยพี่จะนิมนต์พระมาทำบุญให้เขาเออพอดีมันตรงกับวันเกิดพี่พอดีเลยยี่สิบสามตุลานะฝากนิมนต์พระหน่อยแล้วก็สั่งส้มตำตรงนั้นน่ะเดี๋ยวพี่อ่ะจะไปจะไปรับส้มตำนะแล้วก็ใส่บาตรพระเออก็นัดกับน้องก็โอเคก็กลับไปแม่ฮ่องสอน
อืม ๆ
นะคะพอกลับไปแม่ฮ่องสอนก็วันรุ่งขึ้นก็บอกว่าบอกร้านส้มตำว่าสักประมาณหกโมงอ่ะได้ไหมเอาส้มตำราดน้ำตกอ่ะทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราเหมาเลยพันหนึ่งอ่ะพระสี่ห้ารูปอะค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอทำในบ้านนะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วว่าเขาจะมาส่งตรงบ้านไอ้ทรายเพราะว่าเขาไม่กล้าออกมาทำข้างนอกเพราะว่าเขากลัวเจอผีเด็กนักเลงคนนั้นอีกมันจะมายืนรอรถอยู่แถวหน้าบ้านทุกวันแล้วก็บอกโอเคโอเคแล้วก็ถึงเวลาแล้วก็นิมนต์พระแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พระฟังพระบอกว่าโยมรู้ไหมว่าตอนที่เขาตายเนี่ยออกข่าวเลยนะออกข่าวหนังสือพิมพ์ออกอะไรอย่างเงี้ยออกแบบออกข่าวอ่ะคือแบบ
อืม ๆ
พระเนี่ยเป็นคนไปทำพิธีนะแล้วเขาเศร้ามากเลยงานศพเขาเนี่ยไม่มีใครมาเลย
ครับ
เนี่ยมีแค่ผู้ใหญ่บ้านเออมีแค่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีแค่พระแล้วก็สวดกันแล้วก็เผาให้เขาตายโดดเดี่ยวมากเลยเพราะว่าไม่รู้จะติดต่อญาติเขาก็ยังไงแล้วอ่ะญาติเขาก็ไม่ยอมมาคือจะขายรีสอร์ทนี้ทิ้งอย่างเดียวเลยอ่ะ
อือๆ ครับ
ก็เราก็ฟังโอ้โหสงสารพี่เขาว่าโดดเดี่ยวว่ะก็เลยอ่ะทำบุญให้เขาตอนเช้านัดนัดพระมา ยืนตรงหน้ารีสอร์ทเลยกล้าๆกลัวๆยืนหันหลังให้รีสอร์ทมันก็เสียวสันหลังอะเนาะ
เออ ๆ
แล้วก็นัดพระมาใส่บาตรพอพระมาปุ๊บ พระบอกว่าเรากำลังจะใส่เนาะพระบอกแป๊บนึงโยมลองโยมข้างในเขามามารอรับขอใส่บาตรด้วยแล้วก็บอกโยมข้างในคนไหนเออน่ะโยมไม่ต้องหันนะอ่าพร้อมมานะโยมนะอ่ะใส่กันนะ พอพี่ก็ขนลุกวาบวาบวาบเลยก็ใส่บาตรใส่บาตรให้แล้วก็อุทิศให้เจ้าของรีสอร์ทแล้วก็อุทิศให้ทุกคนที่ตรงจุดนั้นอะที่สิ้นชีพไปก็เออขอให้รับนะอะไรอย่างเงี้ยเราทำให้แล้วนะเราไม่รู้ว่าคุณจะหิวหรือไม่หิวจะทรมานเพียงใดแต่เราทำให้คุณด้วยใจอันนี้ก็พูดแบบนี้
เออ อือ ๆ
อ่ะเสร็จแล้วก็ท่านก็ให้กรวดน้ำเสร็จก็ท่านก็บอกว่าเขาทำให้แล้วนะโยมอย่าลืมให้เขานะเขาอะมาช่วยให้จริงๆนะระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะจากจังหวัดนนท์มานะไกลนะ ก็หลังจากนั้นก็ไปนั่งคุยบ้านไอ้เจ้าน้องคนนี้กันต่อบอกว่า
อืม
โหทำให้แล้วเราก็เออรู้สึกสบายใจเนาะสรุปนี่กูมาหามึงเรื่องผีเด็กแต่กลับไปช่วยใครก็ไม่รู้เออ
อืม อืม ๆ
มามาเรื่องนึงได้ช่วยเรื่องนึงเออ two in one เนาะเราก็พูดกันแบบนี้
เออ ครับ
และหลังจากนั้น พี่ก็กลับบ้าน ประมาณคืนวันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเนี่ยแหละ พี่เจ้าของรีสอร์ทมาเข้าฝันอุ้ยคราวนี้ดูเขาแบบว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรอย่างนี้เลยนะ
อา ครับ
เขาบอกว่าขอบคุณมากเลยนะแล้วเขาก็เขียนเลขเอาไว้ให้เก้าเก้า
อืม
แล้วก็ถามว่าแล้วถามเขาตรงๆเลยว่าหวยไทยเหรอเขาบอกไม่ใช่หวยต่างประเทศเขาพูดคำนี้อ่ะพี่ก็เลยรู้เลย
อา ครับอ๋อ อา ๆ รู้เลย
คืออะไรอ่ะ
อา ๆ
อ่ะพี่ก็เลยซื้อหวยเลขนั้นนะเลขเดียวอ่ะพี่ถูกประมาณสองแสน
โอ้
ก็คือถือว่าได้คืน
เออ
ก็คือพี่มั่นใจไงใช่พี่ก็เลยแบบพี่ก็เลยได้โชคตรงนั้นมาแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฝันถึงพี่คนนี้อีกเลยค่ะ
อืม
แต่ก็พอเราไปสืบจากน้องที่อยู่แม่ฮ่องสอนเขาก็บอกว่าชาวบ้านก็ไม่เจอพี่คนนี้แล้วนะแต่ก็นานๆจะเจอเด็กเนี่ยนั่งบนต้นมะม่วงทีหรือว่าเห็นคนที่เคยอยู่เป็นฝรั่งมาวิ่งออกกำลังกายทีทุกคนก็ยังกลัวเหมือนเขายังไปไม่หมดอาจจะรับกุศลไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่คราวนี้มันมีข้อสงสัยว่าชาวบ้านเห็นกันตลอดว่า เวลามีแขกเข้าพักเนี่ย ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเช็คอินปกติ
เออ
แล้วก็แขกอะที่นั่งพักก็นั่งกินเหล้าสำมะเลเทเมาแบบเหมือนสไตล์ฝรั่งอะปกติทุกอย่าง
เออๆ ครับ
แต่ทุกเช้ามืดน่ะจะต้องแบบเผ่นออกมาใช้คำว่าเผ่นเพราะว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์แบบพรึบออกมาเร็วกันมากเลยบางคนก็แหกปากร้องโวยวายแต่คือชาวบ้านก็ไม่ได้สงสัยเพราะว่าสไตล์ต่างชาติอะบางทีเมาก็แหกปากโวยวายเป็นเรื่องปกติ
อืมๆ อา ๆ ๆ เออ ๆ
เขาก็เลยไม่สงสัยแล้วตีสองตีสามอย่างเงี้ยกลับเข้ามาแล้วกลับเข้าไปประมาณเช้ามืดเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์บรื้อกันออกมาเขาก็มองว่าเออมันเป็นสไตล์ของต่างชาติแต่ที่แบบขี่รถกันเร็วกลางคืนไม่นอนเขาก็ไม่คิดอะไรจนมันไปเจอฝรั่งคนหนึ่งที่เป็นคนที่มาที่นั่นบ่อย
อา ครับ
เขามาเล่าให้ฟังว่าเมื่อเดือนเมื่อสองเดือนก่อนอ่ะเพื่อนเขามาพักที่รีสอร์ทเนี่ยเขาบอกว่าก็พักปกติเลยก็มีพนักงานอยู่สองคนเป็นคนพม่าแล้วก็มีเด็กผู้ชาย
อือๆ ๆ อืม อือ ๆ
เออเป็นเด็กผู้ชายเหมือนเด็กนักเรียนอ่ะก็คือเหมือนกับว่ามาดูแลมาอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรเลยจนกลางคืนเนี่ย กลางคืนเนี่ยเขาถึงได้รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นคนตายเพราะว่าเห็นคนแบบว่ามาแขวนคอตายให้ดู
ครับ
อยู่ตรงปลายเตียงหรือตรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้เกิดความกลัวก็ออกไปก็เลยคิดว่าพวกต่างชาติที่เข้ามาพักแล้วออกไปตอนเช้าเนี่ย
อือ ๆ
น่าจะเป็นเพราะเหตุนี้
อืม
ทำให้กลัวแล้วก็คือออกไปกัน
อืม
เนี่ยค่ะเรื่องของพี่ก็มีอยู่ประมาณนี้จากแม่ฮ่องสอนก็คือไปเรื่องผีเด็กแต่กลับไปอีกเรื่องหนึ่งจริงๆเดี๋ยวชื่อรีสอร์ทอ่ะพี่จะส่งให้อาร์มข้างหลัง
อ๋อ เออ ไป ไปช่วยอีกเรื่องหนึ่ง เออ นะ หลังบ้าน
นะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเออเออเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วแล้วก็ก็เป็นการ
หลังบ้าน
renovate ใหม่เขาก็เปิดปกติตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่แต่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เหมือนมีคนใหม่มาซื้อไงคะ
อืม อือๆ อ๋อ
น่าจะทำพิธีอะไรให้ถูกทำให้อยู่ได้อะค่ะ
เนาะ อืม ๆ นะครับ
อือหือ
เออ ก็เป็นเรื่องราวของ
มีอยู่ประมาณค่ะเรื่องของพี่
เป็น เป็น ก็เหมือนเป็น เป็นเรื่องราวของที่พักอีกแล้วนะครับ อีก หนึ่ง อีกหนึ่งเรื่องด้วยกันนะ อันนี้เป็น resort
<chuckles>
เออ แต่เดี๋ยวเนี้ยคือ <tsk> มันสบายใจได้นะครับ มี เหมือนมี <chuckles> มีเหมือนกันทุกที่แหละ <chuckles> เออสบายใจหายห่วง
ใช่เหมือนที่พี่บอกสบายใจได้มีทุกที่
เออ <chuckles> เพียงแต่ว่าดวงใครจะไป
<chuckles>
ไปเจอหรือว่าไปเห็นหรือว่าไปสัมผัสอะไรได้แค่นั้นแหละนะครับ หรือว่าจะบังเอิญห้องนั้นที่เคยเกิดเรื่องราวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า นะ ก็
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาดามพลอยมากนะฮะที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกัน คุณกี้บอกว่า สิบเต็มสิบไปเลย
จ้า
ฮะ คุณวีรพลบอกว่าเล่าดีมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า เล่าสนุกดีครับ คุณพี่พี่กรณ์
แล้วนี่ <chuckles>
ฮะ
ขอบคุณค่ะนี่เราก็หวั่นไหวเพราะเรานอนอยู่ที่โรงแรมแล้วโรงแรมพี่ก็
ได้ เออ <chuckles>
อามเห็นรูปแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
ฉันยังคิดว่าฉันนอนอยู่ที่วัดเลยเหมือนวัดมาก
<chuckles> เดี๋ยว อ่ะ อาม
ทุกคนหัวเราะเลย
เอางั้น เอางั้น เอางี้เลยดีกว่า อามรอเรื่องต่อไปเลย จากที่เนี้ย <laughs>
อามอวยพรพี่อีกแล้วทำไมทุกคนมาในแนวนี้หมดเลยอะวันเนี้ย
หยอก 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 ใจเย็นๆนะ <chuckles> หยอก หยอก เออ
<chuckles> โอเคจ้าจ้า
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้
ได้ได้ โอเคเลยครับ
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
จ้า จ้า